สำหรับใครที่ต้องการเติม ยู ซี ใน PUBG Mobile กับ Gas Top Up นะครับ แอดไลน์ไปที่ แอท gas top up อย่าลืมเครื่องหมาย แอด เติมถูก คุ้ม ปลอดภัย รวดเร็วแน่นอน ขอบคุณครับ
กราบสวัสดีค่ะ HUKEEHABA นะคะ มาพบกันอีกครั้งกับการสุ่มของ และวันนี้นะของระดับทองของชิ้นใหม่มาแล้วนะคะ ระยะเวลาวันนี้ถึงวันที่ ยี่สิบหก เดือน สิบ ซึ่งก็จะมีครั้งแรกของวันในทุกๆวันตลอดระยะเวลากิจกรรมวันละ สิบ ยู ซี นะคะ จัดไปก่อนเลยค่ะ อุ้ยของรางวัลสุ่มครบตามจำนวนก็ตามนี้เลยนะคะ ครบ สองร้อยห้าสิบ จะได้เป็นอัญมณีนะ หนึ่งชิ้นนะคะ ในส่วนของรางวัลนั้นก็จะมีชุดเซ็ตนะคะ ชุดทอง สองชิ้น เป็นในส่วนของตัวชุดแล้วก็รองเท้า อุ้ยโดนใจมากรองเท้านะ จะเอาไปใส่นะตอนนี้ เพราะว่ารองเท้านี่มันไม่เคยมีแบบว่าของดีๆมาเลยใช่ไหม <laughs> มี skin ปืนนะคะ ค่ะแม็กเลเวลเจ็ดนะ มี skin ระเบิดพ่วงมาด้วยนะคะ จะมีแบบเอฟเฟกต์เทียบเท่ากับ skin ปืนนะ ถ้าเวลาเราอัพปืนถึงเวลไหนก็จะมีเอฟเฟกต์ระเบิดด้วยเช่นกัน บอร์ดไฟฟ้า skin กระเป๋า มีท่า ท่าเท่มาก แล้วก็ใดๆคือเอาของเก่าก็มายัดนะคะ เป็นของทองซึ่งมันมาเมื่อเจ็ดเดือนที่แล้วเอง คือมันรีบเอามาวนมาก งงเหมือนกัน มี skin ปืนหลวงปู่เข็มด้วยเอ่อมีคลิปเก่าอยู่ สามารถไปดูได้นะคะ ตอนนั้นเนี่ยสุ่มในรอบแรก สองร้อยห้าสิบ กว่ากล่อง HUKEE ไม่ได้อะไรเลย สักชิ้นเลยนะ ไม่ได้อะไร พอยกที่สองส่งท้ายเนี่ยสุ่มไปอีก หนึ่งร้อยสี่สิบ ได้ปืนมาถึง สาม กระบอกเลยนะคะ สามารถกลับไปดูกันได้ ส่วนชุดนั้นก็ อืม แลก โอเค โอเค ห้องแลบ รีวิวไปหลายรอบแล้ว ก็เข้ามาดูกันได้นะคะจะสุ่มประมาณ สองร้อยห้าสิบ นะ ก็ราวๆ หนึ่งหมื่นสามพัน กว่า ยู ซี นะคะ สุ่มเลย ไป ลุย เอ้ย เครื่องตรงเอาของเก่ารีบเอามาวนอะ เอามาวนไม่ ไม่เป็นไรหรอก แต่คือมันรีบเกินอะ โอ้โอ้ ระเบิดมาไวเท่ มีท้ายนะคะ ท้ายเนี่ย เศษท้ายรวบรวม สิบ ชิ้นจะได้ท้าย หนึ่ง ชิ้นนะ อันนี้ก็เป็นเศษอัญมณีนะคะ สามสิบ ชิ้น ได้อัญมณี หนึ่ง ชิ้นอืม เป๋า อู้ เป๋า ของแดงว่ะ <laughs> ห้าสิบ ไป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 ขอกดข้ามแล้วกัน เอ้ย ไม่ข้ามดิ go วิเท่จังเนาะ นะ เฮ้ย อัญมณี ตกใจ ตกใจ มันต้องได้ ค่าความโชคดีไง ค่าความโชคดียิ่งสูงยิ่งได้อัญมณีนะคะ <laughs> จะบอกว่าไม่ถึงร้อยมันก็ได้ก่อนก็มีนะฮะ <laughs> สองชิ้นแล้วนะ go ลุย จริงๆอะชุดเนี้ยมันเหมือน เฮ้อ มาอีกแล้ว จริงๆชุดทองรอบนี้เนี่ย มันเหมือนชุดเก่าเก่าเก่าหลายๆชุดเลยนะ แต่รอบนี้มันมีตรงอะไรอะสายฟงสายฟ้าเพิ่มเข้ามา เหมือนชุด อาร์ พี อาร์ พี เวลหนึ่งอะ อาร์ พี หนึ่งอะ อันนึงแล้วก็เหมือน ชุดของไอดอลผู้หญิงอะที่มาสี่ชุด เหมือนจะมีอยู่นะ เดี๋ยวเอาให้ดู โอ้ย ของทองบอกออกเลยแน่ ข้ามเถอะ กี่ชิ้นแล้วเนี่ย รองเท้าใช้สอง ชุดหก ปืนช่างมัน <laughs> ไม่ได้สนใจเลยปืนนะ ผมไม่ได้ใช้เลยนะ สไนเปอร์ ใช้ทั้งหมดแปดชิ้นเหรอ ท่าก็โอเคอยู่นะ ท่าหนึ่งชิ้น เออ อันนี้มันมีอีกสองว่ะ เออ ก็คือตอนนี้ได้เจ็ดแล้วแหละ แอมแอมขออภัยนะทุกคน ที่เตอร์คำคอเนี่ย ระเบิด อูระเบิดซ้ำนะคะ จะได้เป็นเศษอัญมณีสามชิ้นนะ ท้ายหนึ่ง <laughs> เออ เออ อ่ะ สิบสุดท้าย สิบสุดท้าย ให้มันแบบตะแลงตะแลงหน่อย เกิร์ล อือหือ อ๋อ นี่อีกชิ้นหนึ่งไง ครบสองร้อยห้าสิบ ก็คงหยุดนะฮะ กับอันนี้ก็จะแลกไปเลยนะชุดนะ แล้วก็จะสุ่มวันละสิบ ยู ซี นะคะ อาจจะได้โชคดีนะ ถ้าโชคดีก็อาจจะได้อัญมณีหรือบอร์ดอะไรเงี้ย เดี๋ยวก็แลกแล้วกัน มีชุด มีรองเท้า แล้วก็มีท่านะคะที่จะเอา เพราะว่าเดี๋ยวจะรีวิวชุดตอนเวลากดเริ่มเกม มันจะมีแบบ emotion ที่แหวกแนวไม่เหมือนใครนะ เดี๋ยวเดี๋ยวทำการรวบรวมอัญมณี เศษอัญมณี เออ ในส่วนของตัวเศษนะ ถ้าใครไม่แลก เอ้ย ไม่รวบรวมเป็น เป็นอัญมณีนะ มันมีให้แลกด้วย เฮ้ย มันใช้ห้าสิบ เออ เอาหมดแล้ว เออเลย ไม่ใช่สามสิบแต่ห้าสิบ อืม ก็คือตอนนี้ท่ายังไม่ได้ ขาดอีกสิบชิ้นนะ สุ่มอีกสัก สักสิบไหม อ่ะ อ่ะ เอาให้มันจบจบ <laughs> ไม่ต้องรวบรวม <laughs> โอเคแรกนะคะ ฉันแบบไม่มีแรงมาก ได้แล้วชุด รองเท้ามีส่วนลดอยู่นะฮะ โอ้โห รองเท้านี้แหละที่ฉันอยากได้ ใครได้ อ้าว อ้าว เออ อีกแล้ว อีกรอบนึง ไป แลกได้แล้วมั้ง ขอเศษ ครบแล้ว ครบ ครบ ครบแหละ ครบ โอ้ย ครบพอดี จับเป๊ะ แลกเศษก่อน ได้มาอีกหนึ่ง <laughs> เกลียดความจะจบแต่ไม่จบเนี่ย คือไม่อยากจะกลับมาอีกแล้ว ไม่อยากจะมองเนี่ย เนี่ย เนี่ย ไอเนี่ย คือมันมีครบแล้ว แล้วก็ปืนก็อัพเต็มไปแล้วไง มันรีบวนจังวะ ชุดนะคะ เราชอบรองเท้านี่แหละ เดี๋ยวเอาท่าถือปืนออก เนี่ยมันเป็นชุด อาร์ พี เก่าอ่ะ อาร์ พี เก่าเลยอ่ะ เนี่ย อาร์ พี หนึ่งด้วย สมัยไหนอะจำไม่ได้อ่ะ ใครมีก็ลองเอามาคอมเมนต์กันบอกกันด้วยนะคะ แล้วก็ชุดไอดอลผู้หญิงนะ มันจะมีอยู่ชุดเซตหนึ่งอ่ะ สี่ชุดอ่ะ ที่จะมีคล้ายๆชุดนี้เนี่ย เออ นี่ไง ชัดเลย ชัดเลย ชัด ชัดเลย แน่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  มันจะมีอีกชุดที่เหมือนมากอย่างที่บอกอะ ชุด อาร์ พี อะ คล้ายๆเลย คล้ายเลยแหละ เออ แต่ ไอ ดี นี้ยังไม่มี เพราะตอนนั้นมัน มันมานานแล้วเนาะชุดนั้นน่ะ เดี๋ยวนะ ถ้า ถ้ายังเป็นเงาผู้ชายอยู่เลยอ่ะ เงี้ยวะน่ะ อ้าว ลืมมะเนี่ย ลืมมะเนี่ย เอ้ย ลืมมะเนี่ย เนี่ยเป็นร่าง ร่างทรงของผู้ชาย โอ้ บ่ใจละ บ่ได้ละ บ่ได้ละ พับจี สรุปนะคะทุกคนก็สุ่มไป สองร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ครั้งด้วยกัน เกินงบไปนิดหน่อย ได้ท้ายอยู่ประมาณชิ้นสองชิ้นจะไม่ได้ <laughs> มีเศษท้ายด้วย แล้วก็มีอัญมณีนะคะที่ อืม ได้ทั้งหมดเท่าไหร่นะ เก้า รวมจาก เอ่อ รวมเศษด้วย รวมเศษได้มาเท่าไหร่ สองชิ้น เศษนี่ใช้ ห้าสิบ ชิ้นนะ ถึงแลกอัญมณีได้หนึ่งชิ้นนะคะ ก็แลกทั้งหมดเลย มีสกินกระเป๋า เออ ที่ได้มานี่ว่าลืมไปเลย กระเป๋า กระเป๋า กระเป๋ามันแปลกๆ เหมือนสวยแต่ก็ไม่ <laughs> ทรงเหมือนอีวาเกเลียนอะไรพวกนั้นน่ะ อืม งั้นๆเลย ก็ลองมาสุ่มกันดูนะคะ อืม มันก็จะมีแบบว่า เอฟ เอฟเฟกต์ เมียมะ เมียมะ อย่างนี้ด้วยนะ สำหรับวันนี้ก็ขอตัวไปก่อนนะคะ แล้วเราพบกันใหม่ในคลิปหน้า ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย